เอาละครับ ตอนนี้ก็
ถึงห้องแล้วนะคะ
เป็นเวลาที่เกาหลีนะครับผมเป็นเวลาทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะฮะสามทุ่มนิดๆเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วกับภารกิจตลอดทั้งวัน ซึ่งผมก็ได้ไปเต้นหนาวมาก
ซึ่งหนาวมาก
หนาวผมก็ต้องไปเต้นกลางหิมะ น้องแอร์ก็ต้องไปถ่ายรูปกับหนุ่มๆเกาหลีสองคน พร้อมกับได้แอบเต้นกับผมมานิดนึงเลยได้เห็นทักษะว่าจริงๆเนี่ย มันเต้นได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ครูเอ่อสำหรับ
ขำด้วยมีการขำด้วย
คุณผู้ชมคิด mission มันเนี่ย สามารถจัดเต็มได้เลยนะน้อง
โอ้โหอย่านะคะ อย่าเชียวนะคะ
<laughs> นี่ฮะ นี่ก็คือฮะ
พี่บอชอบบิวนะคะนี่
เอ้ยเขาไหวจริงๆพรุ่งนี้ลองดูว่ามี mission อะไรที่อยากให้เราทำก็ลองส่งเข้ามาบอกกันได้นะครับผม
ตอนนี้เรากำลังกินสตรอเบอรี่
ใช่แล้วก็
ที่เราซื้อมา
ถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนแล้วนะ
มันเย็นเจี๊ยบมากทั้งๆที่อยู่ในกระเป๋าพี่โบมาประมาณครึ่งวัน
กระเป๋าผมเหมือนตู้เย็นครับ ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในนี้ แล้วก็วันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วก็ยังไงก็ขอราตรีสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่ง
Good night ค่ะแอบ
นะครับ
กระซิบว่าพวกญี่ปุ่นเขาไม่อยู่กันแล้ว
ไม่รู้ออกไปไหนสงสัยไปเที่ยวบาร์
ใช่ อืม
เออ ไม่แน่นะ เอาเป็นว่าวันนี้เราพอแค่นี้แล้วกันพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่
เราไปไหนกันบ้างปะ
ฮะ
ไม่ไปแล้ว
บาร์เหรอ
บ้าเหรอไม่ไปแล้ว
แอร์อยู่นี่เราไปคนเดียวดีกว่า <laughs> โอเค
<laughs> บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ยังไง ครับสวัสดีนะครับ
พี่โบก่อนเราถ่าย